สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายนะคะมื้อนี้เอียงกะพาพี่น้องมาเข้าครัวเลยเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าคนผู้เก่าค่ะพามาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ พี่น้อง เอียงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เขามาคลิป มาเบิ่งคลิปจนจบนะคะ พี่น้องจังใดกะอย่าลืมกดไลค์นะคะ พี่น้องกดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้สาววานรนะคะในเด้อค่ะพี่น้องให้เป็นกำลังใจกันไปโดนๆนะคะ มื้อนี้เอียงกับสิพาพี่น้องมาเฮ็ดอาหารเพื่อสุขภาพค่ะพี่น้องเอียงเป็นคนผู้หนึ่งค่ะ เป็นคนที่มักกินเต้าหู้นะคะ พี่น้อง แต่เก่าเอียงเคยอยู่ญี่ปุ่นนะคะ เอียงก็มักกินเต้าหู้ มาอยู่เยอรมันก็ยังมักคือเก่าพี่น้องนะคะเฮาก็สิเอามาดัดแปลงกิน มาดัดแปลงเฮ็ดอาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะ พี่น้อง แต่ว่า อ่าเฮาอายุมากขึ้นเฮาสิกินเนื้อกินเนื้อคุมื้อมันก็บ่ดีนะคะ พี่น้องเพราะว่าระบบการเผาผลาญเฮาก็บ่ค่อยดีนะคะ เอียงก็มักกินเต้าหู้เอียงก็สิกินเต้าหู้เป็นหลักคือกันนะคะ พี่น้องก็กินแหน่เนื้อปลาเนื้อไก่จังซี่นะคะ พี่น้องแต่ก็บ่สิบ่เน้นเนื้อสัตว์ใหญ่ปานใดนะคะเอียงก็สิกินจั่งซี้นะคะ พี่น้องจั่งใดก็เอียงสิพาพี่น้องมาเฮ็ด อาหารเต้าหู้นะคะมื้อนี้นะคะ พี่น้องอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะคะ
น้องว่ามีอิหยัง
เครื่องปรุงมันคือมีลาบทั่วไปนะคะก็สิมีง่ายๆ อันนี้วัตถุดิบมันก็สิปัจจัยหลักมันก็สิมีเต้าหู้ค่ะพี่น้อง อันนี้เต้าหู้นี่เอียงซื้ออยู่ที่ร้านเอเชียนะคะ พี่น้องที่ร้อยอ้อยกว่าๆกับประมาณ สี่สิบห้าสิบบาทบ้านเฮาประมาณนี้นะคะ พี่น้องอันนี้นะคะ เนี่ย เฮาสิเอานำไปย่างก่อนนะคะ พี่น้องแล้วจะเอามาหั่นเอามาลาบนะคะนี่จะเป็นจังซี่หรือว่าเฮาสิซื้อแบบเป็นก้อนที่เพิ่นแช่ไว้ก็ได้นะคะ เนี่ย มันก็สิเขียนว่าโทฟุนะคะ พี่น้องภาษาญี่ปุ่นนะคะ โทฟุอันนี้เต้าหู้นะคะ อันนี้ปัจจัยหลักมันคือเต้าหู้นะคะ ผู้ใดที่บ่กินเนื้อ แต่อยากกินลาบก็หันมากินเต้าหู้ก็ได้ค่ะ พี่น้อง อันนี้อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ พี่น้องอาหารที่คนกำลังคุมน้ำหนักอยู่นะคะ สามารถเฮ็ดกินได้ค่ะ อันนี้ก็คือเต้าหู้นะคะยังเอามาลาบ แล้วก็ ผักมันก็สิมีหยังพี่น้องคือคือลาบทั่วไปค่ะก็สิมีหอมต้นหอมหนึ่งต้น หอมหัวแดงครึ่งหัวใส่ผักซี่ค่ะ แล้วก็มีบักนาวนะคะ พี่น้องนี่ผักมันนะคะ เครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงก็สิมีข้าวคั่วค่ะ พี่น้องนะคะ ผงชูรสนะคะ พี่น้อง น้ำปลาร้ายังใส่ของใหม่นะคะ แล้วก็พริกป่นเขาค่ะ อันนี้น้ำมันนะคะ น้ำมันมะพร้าวค่ะ มันเขียนว่า บี โอ นี่ของญี่ปุ่น เอ้ยของญี่ปุ่นว่าซั่นของเยอรมันนะคะ พี่น้อง อันนี้เอียงสิเอาไว้ทอดเอาไว้ย่าง ย่างเต้าหู้นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเขาสิย่างจั่งใดนะคะ อันนี้คือน้ำมันนะคะ น้ำมันมะพร้าวมันจะเป็นจังซี่ค่ะ เนี่ยมีขายทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตของเยอรมันค่ะนะคะ เนี่ย เอียงกินแทนน้ำมันนะคะ พี่น้อง แล้วก็ น้ำตาลค่ะนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ พี่น้อง เครื่องปรุงมันคือลาบเลยค่ะนะคะ นี่ นะคะ เอาลงไปเอียงลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ นะคะ ลงไปเลยค่ะนะคะ อันน้ำมะพร้าวนั้นเพิ่นเขาเจ้าสกัดมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ขวดนึงก็ได้กินโดนนะคะ นี่ตั้งให้มัน ร้อนนะคะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะพอเราตัดออกนะคะจะเป็นสีสีขาวสีขาวอย่างกับสิซับด้วยกระดาษทิชชู่นะคะนี่ซับด้วยกระดาษทิชชู่เราจังเสียลงย่างนะคะพี่น้อง ระวังไปเลยค่ะเนี่ย นะคะ ลงไปเลยค่ะ เราก็สิย่างนะคะพี่น้อง ย่างจักสิบถึงสิบห้านาทีพุ่นนะคะนะคะ ย่างไปก่อนค่ะเนี่ย ก็ได้เอาไปย่างใส่กระทะเรียบร้อยนะคะ ให้มันเหลืองประมาณซ้ำนี้นะคะนี่ ให้มันเหลืองประมาณซ้ำนี้นะคะบ่ต้องให้มันสุกหลายเพราะว่ามันก็สุกมาแล้วนะคะพี่น้องให้มันเหลือง แล้วที่นี่ เอียงเสือมาหั่นค่ะนะคะ มาหั่น นี่ เพราะว่าเต้าหู้มันอ่อนนะพี่น้องต้องค่อยๆเฮ็ดนะคะ มาหั่น หั่นกะสิ้นสิ้นพอค่ำเลยค่ะพี่น้องเป็นลูกเต๋านะคะ เราก็หั่น มันเหลียกเละค่ะเราก็ ค่อยๆเฮ็ดนะคะ หั่นเป็นลูกเต๋า ให้มันได้ลูกประมาณซ้ำนี้ค่ะพี่น้องเห็นไหมเนี่ย เนี่ยนะคะ นี่เราหั่นไปแล้วนะคะ เอียงกับสีบีบบักนาวลงก่อนค่ะ บักนาวนี่กะกะเอานะคะอย่าฟ้าวใส่หลายมันสิเปรี้ยว ใส่บักนาว นะคะใส่บักนาวลงไป นะคะ พอเราใส่บักนาวแล้วพี่น้องใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำปลากะเอาค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่ น้ำปลาแดกค่ะ ของใหม่นะคะพี่น้องกะเอานะคะใส่สัก หนึ่งช้อนชาค่ะ นะคะ กะเอา เฮาสิปรุงเครื่องปรุงก่อนนะคะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิบ่คนเต้าหู้นะคะ คันเฮาคนเต้าหู้มันสิเละ ใส่ผงชูรสไปนิดนึงค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง แล้วแต่นะคะ อันนี้ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึงค่ะ นะคะ ครึ่งช้อนชานะคะพี่น้อง รสชาตินี่แล้วแต่เฮาเลยค่ะนะคะ แล้วแต่เฮามักเลยค่ะ แล้วก็ใส่ ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วอย่างที่ใส่หนึ่ง สองช้อนชานะคะ ข้าวคั่ว แล้วก็ใส่พริกค่ะ พริกครึ่งช้อนชาค่ะพี่น้องบ่กินเผ็ดนะคะ รสชาตินี่ให้ปรุงตะคือลาบเลยค่ะพี่น้องนะคะ เนี่ย แล้วเราก็คน คน คนเป็นคือน้ำลาบค่ะนะคะ คนให้เครื่องปรุงแล้วเราละลายค่ะ แล้วก็ใส่หอมลงไปค่ะ หอม หอม หอมแขกเรานะคะ ต้นหอมพร้อมค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงพี่น้อง แล้วเราก็ปรุงน้ำ น้ำนี่เราปรุงให้มันแซ่บเลยค่ะ เห็นบ่คะ แล้วก็ซิมเบิ่งน้ำนี่ค่ะ จากเมื่อกี้ พอปรุงน้ำยำโอเคแล้วนะคะ เราก็ เอาเต้าหู้ลงไปเลยค่ะ ที่เราหั่นนะคะ เอาเต้าหู้ลงไป ลงไปเลยค่ะ นะคะ คือลาบทั่วไปค่ะพี่น้อง แต่ว่า เราบ่กินเนื้อ เราก็ดัดแปลงนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพ ผู้ใดกำลังลด น้ำหนักอยู่นะคะ สามารถเฮ็ดกินได้ค่ะพี่น้องนะคะ เต้าหู้ โอ้ เราก็บ่ต้องคนแห้งนะคะ มันเละนะคะ พอเราใส่เต้าหู้ลงไปพี่น้อง เราก็คนนะคะ นี่ ค่อยๆคนค่ะนะคะ อย่าคนแรงค่ะ นี่ นี่ คนสองสามบาทก็แล้วล่ะ เพราะว่า อันดับแรกเราปรุงน้ำก่อนนะคะพี่น้อง น้ำมันโอเค เราก็ มาเอานี่ลงค่ะนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีลงไปค่ะ ผักชีลงไป แล้วก็ซิมเบิ่งค่ะพี่น้อง อันดับแรกปรุงน้ำมันแล้วก่อนนะคะ เฮาบ่มาปรุงทีหลังนะคะ เพราะว่าเต้าหู้มันสิ เฮาสิหม่นนะคะ เนี่ย แล้วแล้วนะคะ พี่น้อง ทีนี้เฮาก็มาตักเสิร์ฟนะแล้วแล้วค่ะพี่น้อง ยังสิตักให้เบิ่งนี่นะคะ ลาบเต้าหู้ อาหารเพื่อสุขภาพ อาหารลดน้ำหนักนะคะ พี่น้อง เห็นบ่คะ เนี่ย ยังสิตักเสิร์ฟเลยค่ะ นะคะ นี่ กินคู่กับผักต่างๆได้ค่ะพี่น้อง แซ่บนะคะ อืม แล้วล่ะค่ะ ค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ นี่ ผู้ใดใดยังเนาะมากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ นะคะ นี่ ค่ะพี่น้องแล้วเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ เป็นตากินบ่ค่ะ นี่ นะคะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะ มากินนำเอียง เป็นอาหารเพื่อสุขภาพเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ย่างเราก็ใส่น้ำ น้ำ น้ำมัน ถ้าบ่มีน้ำมันมะพร้าวก็ใส่น้ำมันธรรมดาก็ได้พี่น้อง เราใส่ไปหน่อยนึงนะคะ เนี่ย นะคะ กินแล้วไม่อ้วนคนไหนที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่นะคะ พี่น้องกินได้เด้อค่ะ เฮ็ดกินนะคะ เราก็มาดัด มาดัดแปลงนะคะ ดีกว่าเราสิผัดผัดเต้าหู้ตลอดนะคะ พี่น้อง เราก็มาเป็นลาบก็ได้ค่ะ ลาบเต้าหู้นะคะ นี่ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาววานรเด้อค่ะพี่น้องให้เป็นกำลังใจกันไปโดนๆนะคะ เอียงก็สิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พี่น้อง จั่งใดก็พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย